ตะวิชัยเนี่ยยืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยใช้อาวุธปืน
ทำวิดีโอต่อนะคะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะการบีบมะนาวนะคะ
เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนะ
ก็จริงๆแล้วนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกที่ใช้กระสุนจริง
การ ฝานมะนาวบีบมะนาว แล้วก็เอามาบรรจุภัณฑ์นะคะ
นะครับเราสังเกตดูว่าการก่อเหตุของกลุ่มผู้ชุมนุม
คือบรรจุง่ายๆค่ะ ตามบ้านนอกเรานั่นแหละค่ะ แต่ว่ามะนาวเนี่ยต้องกรองถึงสามครั้งนะคะ
นะครับถ้าเราไล่มาตั้งแต่ การชุมนุมที่บริเวณ
เพื่อให้ได้น้ำที่สะอาดนะคะ
รัฐสภาแยกเกียรติกาย นะครับ มีการใช้อาวุธปืนทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันของกลุ่มการ์ด
น้ำที่สะอาดหมายความว่ามันไม่มี เม็ดไม่มี ฝุ่นละอองอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะก็จะขาวสะอาดมากเลยนะคะ
นะครับ ต่อมาจากนั้น มีการชุมนุมที่บริเวณหน้ากองสลากเก่า
มะนาวอันนี้ก็ตั้งใจทำเพื่อที่ว่าจะเก็บเอาไว้นะคะ
นะครับ ก็มีการใช้ วัตถุระเบิด
เอาไว้ยามที่ว่ามะนาวแพง
ขว้างปาเจ้าหน้าที่ และขว้างปากลุ่มการ์ดด้วยกัน
ถ้าใครไม่มีมะนาวใช้นะ
นะครับ มีการใช้อาวุธปืนยิง
ก็แอดเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าที่บ้านพี่อ้อยเนี่ยจะขายแค่ถุงละสิบบาทนะคะ
นะครับกลุ่มการ์ด อีก คนละค่าย
สิบบาทเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ
นะครับได้รับอันตรายบาดเจ็บ
มะนาวถึงแปดลูกนะคะ
ที่บริเวณหน้าเซเว่น นะครับ และถ้าเรามองย้อนไปถึงบริเวณการชุมนุมที่หน้า
นี่ค่ะ มะนาวแปดลูกนะคะจริงๆแล้วห้าลูกเขาก็ขายยี่สิบบาทกันแล้ว
ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ นะครับ ก็มีการทะเลาะกระทบกระทั่งกันระหว่างกลุ่มการ์ดด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ปีนี้มะนาวถูกค่ะ พี่ก็เลยต้องขาย ถูกๆเหมือนกัน
นะครับแล้วก็มีการใช้อาวุธปืน
เนี่ยค่ะถุงหนึ่งประมาณเจ็ดลูกแปดลูกนะคะเนี่ยค่ะ
ยิงทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน นะครับซึ่งภาพเหล่านี้นะครับ
ถุงหนึ่งก็ชงได้หนึ่งแก้วใหญ่ๆ
เห็นมาโดยตลอดนะครับ
หมายความว่าแก้วมือถือเป็นเซรามิก
ก็จริงๆแล้ว
อืมอันนี้ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มนะซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปก็
นะคะแก้วใหญ่ๆนะคะ เอาไปชงตามสบายจะใส่เป็นแบบ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆในการชุมนุม
เอ่อ เขาเรียกว่า
อย่างที่เอส
น้ำผึ้งหรือว่าจะเหยาะ
ซีบีตอนนั้นเนี่ย ก็เฉลยมาสุดท้ายก็ซัดกันเอง
น้ำตาลทราย ก็สุดแท้แต่หรือว่าจะเหยาะอะไรที่ให้ความหวาน
มีความแตกแยกกันอยู่ในกลุ่ม แต่ละกลุ่มที่มาร่วม
ไม่ต้องหวานมากนะคะ
แล้วก็ล่าสุดนะครับ
ชงกับน้ำร้อนค่ะ นะแล้วก็อุ่นๆ
มีรายงานเพิ่มเติมก็คือเจ้าที่ตำรวจที่รับบาดเจ็บเนี่ยตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ดื่มได้ หรือบางคนอยากจะทำมะนาวที่ เป็นมะนาวโซดานะคะน้ำผึ้งโซดา
สรุปตอนนี้มี
หรือว่าเป็นมะนาว
เจ็ดรายนะ ทั้งหมดเจ็ดนะ
น้ำแดงโซดาอะไรก็ได้นะคะ
ส่วนคนแรกก็คือสิบตำรวจโทสุภเกียรติบัวจองนะคะ
เนี่ยค่ะทำได้หมดเลยนะคะอ้าว เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะคะ
อาการบาดเจ็บคือบาดเจ็บโดนระเบิดแล้วก็มีแผลถลอกที่ต้นขาขวา
เนี่ยค่ะ ก็คือว่านี่หม้อนะหม้อมะนาว
หนึ่งเซน เลยค่ะ คนที่สองคือสิบตำรวจตรีฉัตรเมฆค่ะจระถาวรพงศ์นะคะมีอาการบาดเจ็บแผลถลอกหน้าแข้งซ้ายประมาณห้าเซนนะคะ
นี่ค่ะบรรจุภัณฑ์แล้วนะคะเนี่ยบรรจุอย่างนี้นะคะ ง่ายๆค่ะพี่อ้อยก็ทำถุงนะคะ ง่ายๆค่ะ ถุงละสิบบาทนะคะ ใครอยากซื้อซื้อได้เลยนะคะ
คนที่สามคือสิบตำรวจโท
ไม่ต้องไปบีบ
วัชระนนท์
ไม่ต้องไปปรุงอะไรโดยเด็ดขาด
ชาวยองค่ะ
ก็คือว่าเอาไปใส่น้ำอุ่น
อาการบาดเจ็บคือถูกยิงบริเวณต้นขาซ้าย
ใส่ น้ำผึ้งถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็เหยาะน้ำตาลไปนิดนึงเท่านั้นเองค่ะ
สี่คือสิบตำรวจตรีจิตรภพ โสเกตค่ะอาการบาดเจ็บโดนหินปาถูกเหนือเข่าซ้ายแล้วก็ลงน้ำหนักไม่ได้ตอนนี้
นะคะ ก็จะทานได้เลย นะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆ ตอนนี้น้ำมะนาวจะเหลืออยู่นิดเดียวเองนะคะเนี่ยพี่นั่ง
ดาบตำรวจสุพจน์แสงสมเรืองค่ะอาการบาดเจ็บมีอาการแน่นหน้าอกนะคะ
กรอก
แล้วก็มีอาการแสบมือซ้ายเพราะว่าถูกสะเก็ดพลุค่ะสิบตำรวจเอกพิริยะชัยเครือ
กรอกอันนี้ได้ประมาณสาม สาม เอ่อเขาเรียกว่า สามกล่องนี่นะคะ กล่องใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยค่ะนะ
อาการบาดเจ็บเป็นผิวหนังแดงแสบร้อนบริเวณข้อเท้าซ้าย
ได้
เพราะว่าถูกสะเก็ดพลุ
ได้เป็นร้อยๆถุงเลยนะคะเกือบจะเป็นร้อยถุงด้วย
คนที่เจ็ดคือสิบตำรวจตรีอภิสิทธิ์ทับทิมค่ะ
พี่อ้อยก็เอามากรอกไว้อย่างเงี้ยค่ะนะคะนั่งดูทีวีไปด้วยแล้วก็กรอกไปด้วยนะคะ
มีอาการบาดเจ็บผิวหนังแดงแสบร้อนบริเวณแขนซ้าย และก็ถูกสะเก็ดพลุมานะคะ
ง่ายๆ พี่อ้อยทำนะใครบอกว่าไม่สะอาดก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อนะคะ
เป็นเจ็ดนายที่อยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจตอนนี้ค่ะส่วนที่เห็นอยู่นี้นะครับคือที่ตำรวจไปยึดเอาไว้ได้
พี่อ้อยคิดว่าพี่อ้อยนะทานได้เต็มปากเพราะว่าเราบรรจุเพื่อจะทานเองนะคะ
ตั้งแต่ช่วงสายของเมื่อวานนี้นะฮะ
เรื่องของเรื่อง
เป็นพื้นที่ของสน.
บรรจุทานเองนี่เราก็ต้องพิถีพิถัน
ปทุมวัน นะครับ คือฝ่ายสืบสวนหาข่าวเนี่ย
นะคะ แม้ว่าการบรรจุหรือว่าใครอยากจะซื้ออยากเราจะขายเนี่ยใครอยากซื้อ
ได้มีการรายงานมา ก็ไปตรวจยึดเอาไว้ได้ มีลูกแก้ว บรรจุอยู่ในถุง
ก็ไว้ใจได้นะคะ
เก้าสิบถุงถุงละ หนึ่งร้อยลูก
พี่อ้อยก็ทำอย่างสะอาด
รวมทั้งหมดก็เก้าพัน
เพราะว่า
ลูก มีหนังสติ๊กแปดสิบอัน
ไม่มีใครซื้อไม่เป็นไรมะนาวนะมันไม่เสียอยู่เป็นปีก็ได้นะ
กล่องพัสดุที่ใช้บรรจุลูกแก้วในสี่กล่อง กระเป๋าสะพายเป้สีดำหนึ่ใบ
เพราะฉะนั้น พ ไม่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 เป็นไรนะคะนะใครที่ไม่มีมะนาวใช้ก็เชิญ
นี่ครับ บริเวณ ทางเดิน ทางเท้าหน้าสวนปทุมวนานุเคราะห์ถนนราชดำริ
ใครอยากจะซื้อมะนาวของพี่เพื่อไปชงนะคะชงได้เลยนะคะ
นะฮะที่ตำรวจ
น้ำสะอาดน้ำใสมากเลยนะคะ
ไปพบ อ่าแล้วมีการเอามาวางซุกเอาไว้เนี่ย
เนี่ยค่ะ
ก็ไปยึดเอาไว้ได้
พี่ผสมน้ำตาลลงไปนิดนึงกับเกลือนะคะต้องต้มนะคะ
นี่นะฮะ อ่าแล้วก็ใจเด็ดเมตตาดีเนี่ยล่าสุดมีลงคลิปนี้ด้วย
ต้มแล้วก็ทิ้งน้ำตาลไว้ให้เย็นนะคะพอเย็นเสร็จจึงเอามาผสมกับน้ำมะนาวมะนาวไม่ต้องไปต้มนะคะ
คือมี ผู้สูงวัยคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่เข้าใจว่าขายลอตเตอรี่นั่งอยู่
มะนาว สดๆอย่างนี้ค่ะแต่น้ำตาลจะต้องต้มนะคะ
แต่ปรากฏว่าม็อบเนี่ยก็ไปชุมนุม
ต้มแล้วกรอง
นะแล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้น
นะ
แล้วเขา ถามว่าไล่ประยุทธ์ทำไม
ต้มน้ำตาลให้เย็นก่อนแล้วกรองนะคะ
นะเขาไม่เห็นด้วยแล้วเขาไม่ได้ไปขัดขวางอะไรเขานั่งของเขาอยู่
นี่ค่ะ ถุงละสิบบาท
ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
เนี่ยค่ะถุงนี้นะประมาณเจ็ดแปดลูกนะคะเนี่ยกว่าจะได้
บรรดาม็อบเนี่ยก็ไปกุ้มลุม
เพราะแต่ละหยดนะคะไม่ใช่ธรรมดา
ไม่มีการทำร้ายนะ แต่ไปลุมด่า
แล้วสะอาดด้วยค่ะ
ไปลุมบูลลี่
ใครสั่งซื้อได้นะได้นะคะแต่ไม่ส่งให้นะคะมาเอาที่บ้าน
แล้วก็ใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ย โทรโข่งเนี่ย
ไม่ส่งค่ะ
ตะโกนใส่
เพราะว่าส่งไม่ได้
ต่อเนื่องเนี่ยฮะ
อันนี้จะเอาไปแช่แข็งนะคะ
เห็นไหม คุณพี่คนที่นั่งอยู่เนี่ยนะ
แช่แข็งเนี่ยทานได้เลยรุ่งเช้ามาเราไปใส่แก้วเซรามิกนะคะ
ขายลอตเตอรี่นะ
ใส่น้ำร้อนลงไปก็ละลายแล้ว
ยายแกบอกว่าไปไล่เขาทำไมไปไล่ประยุทธ์ทำไม
นะคะ
นะ อันนี้ก็ลุมเลย เนี่ยฮะ
พี่อ้อยก็ตอนช่วงเย็นก็ออกไปข้างนอกนะคะ ก็ใส่ชุดนี้นะคะ อืม สระผมใหม่ๆค่ะ ตอนนี้ สระผมแล้วก็ หมัก หมักด้วย เอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่า เอ่อ น้ำยาโทนิกนะคะ น้ำยาโทนิกเพื่อที่ว่าจะให้ผมดกนะคะ
แล้วก็พูดยาวเลยนะฮะในคลิปนี้นะก็เอาโทรโข่งตะโกนกับคุณยาย
พี่อ้อยก็ผมก็ร่วงเยอะนะคะ จึงไม่อยากจะให้เห็นนะคะเห็นแล้วมันน่าเกลียด
คือจริงๆถ้าอยากจะอธิบายเนี่ย ก็คุยกันดีๆก็ได้นะ
แหม
ค่อยๆพูดกัน
คนเราอ่ะ
คุณยายแกก็ไม่ได้ไปขัดขวางนะ
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
แกไม่ได้ไปขัดขวางม็อบเลยนะแกก็นั่งของแกอยู่ตรงนั้นนะ
นะคะ ถ้าเรามัวแต่ไม่แต่งซะเลยเนี่ยปล่อยให้ทรุดให้โทรมอุ้ยมันก็ทรุดโทรมจริงคะ
แล้วก็ไปตะโกนแล้วก็บูลลี่ ดูหมิ่นเหยียดหยามดูแคลน
อายุขนาดนี้แล้วเราไม่กระชากไว้ได้ยังไง
ด้อยค่าแล้วก็เข้าไปคุกคาม ดีที่ยังไม่มีการลงไม้ลงมือกันดูคุณยายคือนั่งอยู่เนี่ย
แล้วก็หาเรื่อง กระชากวัยของเราเอาไว้สิคะ
น่าสงสารมาก
เราวิ่งเวลาของเราหนึ่ง
นะฮะ
ทำร่างกายให้แข็งแรงก่อน
นี่หรือที่บอกว่าคนเท่ากัน
นะ
นี่แหละสิทธิเสรีภาพ
ร่างกายเราต้องแข็งแรง ถ้าไม่แข็งแรงนะนะต่อให้ทำตรงไหนสวย
เขาไม่มีสิทธิ์เห็นต่างเลยเหรอ
ไปไหนไม่ได้มันก็ไม่ได้
ต้องไล่ประยุทธ์เท่านั้นเหรอถึงจะหัวก้าวหน้า
มันต้องแข็งแรงก็คือเดินได้พูดได้
มันใช่หรือเปล่า คนที่เขาเห็นว่ารัฐบาลทำประโยชน์ให้ตั้งเยอะแยะ
ทุกอย่างค่ะ แข็งแรงหมด
คนที่เขาได้รับเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดคนที่ได้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สิทธิช่วยเหลือโครงการต่างๆนานา
นะคะ ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าเราคิดว่าโอ้โหนะ แต่งให้สวยแล้วก็นอนอยู่ในบนเตียง <laughs> เพื่ออะไร
และเขาก็มีความคิดของเขา
เราต้องให้แข็งแรงก่อน
เขาไม่เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องรีบปฏิรูปสถาบันทำตามสิบข้อมันไม่ใช่ปฏิรูปสถาบัน
แล้วเราก็จะไปไหนก็ได้ อืมเขาเรียกว่าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะนะคะ
เขาคิดได้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะนะคะ
แล้วทำไมต้องไปลุมบูลลี่กันขนาดนั้นด้วย
อืม เดี๋ยวเอาหนังยางก่อน ก็นั่งสบายนะคะ มีความสุขค่ะนะ การที่ทำงานเนี่ยฮะมันมีความสุข เรามีจุดหมายนะคะ ตื่นมาเนี่ยเราต้องทำอะไรเนี่ย การที่ว่าเรามีจุดหมายเนี่ยทำให้เรามีพลังนะคะ เรามีจุดหมายว่าเราต้องทำอะไรวันนี้ตื่นมาเราจะทำอะไรออกกำลังกายก่อนไหม เดินที่สนามหญ้าแล้วใช้เท้า ถอดรองเท้านะ เท้าเปล่าเนี่ยเดินกับหญ้านะคะเดิน
รายการข่าวดังข้ามเวลา
เดินประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีเดินแกว่งแขนเดิน
สร้างขึ้นจากเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นข่าวในอดีตที่ประชาชนสนใจเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ข้อคิดหรือความรู้ใน
ทำนู่นทำนี่ค่ะ แกว่งสูงแกว่งต่ำแกว่งโยกแกว่งย้ายแกว่งซ้ายแกว่ง ขวาได้หมดนะคะ
ด้านผู้รับชมโดยมิได้มีเจตนาจะลบหลู่ดูหมิ่นให้บุคคลใดได้รับความเสียหายแต่อย่างใดหากเนื้อหาส่วนใดส่วนหนึ่งของรายการกระทบต่อบุคคลใดไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมรายการข่าวดังข้ามเวลาต้องกราบขออภัยมาณที่นี้
ทำแล้วก็เดินย่ำค่ะเดินย่ำไปในหญ้าของเรานะคะ เราอยู่บ้านนอกเนี่ยนะ เราทำอะไรก็ได้ บ้านนอกเนี่ยตื่นมาก็มีแต่เขียวขจีเนาะโอ้โหตาย ต้นหมากรากไม้เยอะแยะเขียวขจีรอบบ้าน มันสดชื่นค่ะนะคะ อากาศก็ปลอดโปร่งค่ะ
หญิงสาวคนหนึ่ง เดินทางมาพบชายแปลกหน้า
ไร้มลพิษ บ้านพี่อ้อยอยู่ไกลจากถนนใหญ่ถนนซอยเนี่ยนานๆจะมีรถที
ซึ่งเธอคิดว่าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว
เห็นไหม ตอนประมาณสองทุ่มแล้วเวลาเนี้ยเงียบมาก ไม่มีรถวิ่ง
แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจนั้นจบลงด้วยความตายอันสะเทือนหัวใจ
นะ แล้วก็อยู่ริมค่ะริมถนนนะบ้าน ริมถนนหน้าริมถนนซอย แต่ที่นี่อยู่แล้วมีความสุขนะคะ ที่นี่ ไม่มีพิษมีภัย ไม่มีขโมยขโจรนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ อยู่นอนหลับสบายนะ ไม่เป็นไร ข้อที่หนึ่ง เราต้องไม่สร้างศัตรูนะคะ เราให้ความรักเนี่ยนะ ความรักจะตอบมานะคะ ถ้าเรามัวแต่ไปสร้างศัตรู แม้กระทั่งว่าไปเกลียดคนอื่น คือเราสร้างศัตรูให้กับตัวเราเองแล้วนะคะ การไปเกลียดหรือว่าไปไม่ชอบคนอื่นเนี่ยนะ นั่นคือศัตรูนะคะ มันเป็นศัตรูที่โหดร้ายมากเลย กัดกร่อนหัวใจยังไม่พอนะ คนอื่นเขาก็ปองร้ายเรา มันก็ไม่ดีนะคะ เราจะมองคนอื่นอย่างมิตรนะคะ
ตำรวจ
แล้วเราจะเป็นมิตรแท้กับคนอื่นน่ะ คนอื่นเขาก็จะเป็นมิตรกับเรา แม้ว่าเขาจะไม่รักเราจนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ภูมิใจว่าเขาไม่เป็นศัตรูกับเรานะคะ แต่เราน่ะรักเขาเต็มร้อยนะ พี่อ้อยรักใครเนี่ยนะ ไม่รักครึ่งครึ่งกลางๆหรอก
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเตือน
รักเต็มร้อยไปเลย
อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าที่รู้จากการ
ก็ในเมื่อความรักมันไม่ได้แบกได้หามอะโอ้นะ
ติดต่อสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตให้คุยเพื่อความสุขเท่านั้น
มันเบาเป็นอากาศเลยความรักอะ
ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมอยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่
รักใครแล้วรู้สึกสดชื่น <laughs> นะ เราไปเป็นศัตรูใครเนี่ย โอ้โห หน้านิ้วคิ้วขมวดนะ มัน มันไม่สดชื่นค่ะ มันเหมือนกับมีอะไรอยู่ในหัวใจนะคะ มีอะไรที่เหมือนเป็นศัตรูในหัวใจ เราทำใจให้เบิกบานสดใสผ่องแผ้วนพคุณดีกว่าไหมเนี่ยค่ะ นะ พี่ก็กรอกค่ะ ใครเขาบอกว่า เออ ไม่สะอาด พี่ พี่ใส่ถุงมือแล้วเพิ่งถอดไปนะคะ เพราะว่าถุงมือมันขาดไปนะ มันก็เหลือนิดเดียว ไม่เป็นไรค่ะ
ที่นี่
สะอาดอยู่แล้วของพี่อะ
ไม่ถึงกับเป็นสถานที่เปลี่ยวมาก
สะอาดทุก
ที่จะเป็นที่เลือกแรกๆในการอำพรางหลักฐาน
ทุกหย่อมหญ้า
ที่เกิดจากการก่ออาชญากรรม
เออ นะ
ตั้งแต่พฤษภาคม
พี่ก็ดูทีวีค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ดู
ที่รกร้างข้างถนนหัวหมาก
ดูข่าวคราวบ้านเมืองเขานะคะเราไม่ตกรุ่นเรามองดู
ซึ่งห่างจากบ้านพักชาวบ้านเพียงราว สี่สิบ เมตร
ว่าข่าวคราวเขาไปถึงไหนแล้วเขาการเกิดการจลาจลไหมเขาก่อม็อบกันตรงไหนมั่งเราก็ไม่ตกรุ่น
มีสิ่งของบางอย่าง ถูกนำมาทิ้งปะปนรวมอยู่ในเศษซากขยะ อย่างมักง่าย
เรารู้แต่เราไม่พูด คือเราไม่ออกไป คือไม่สร้างศัตรูแค่นั้นแหละ ไม่ออกไป
ก็คือมีคนเก็บขยะ
จะเหนือจะใต้ถ้าใครเขาบอกว่า
เขา
เออ ก็นั่งอยู่นอนหลับทับสิทธิ์เนี่ยบ้านเมืองถึงเป็นกุลียุค
เขาเห็นคนเก็บขยะนะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็เห็นกระเป๋าสวยกระเป๋าสะพายนะคะ
ก็จะไปทำไมล่ะ ฮะในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเต็มอยู่รอบบ้าน
อ่าสองลูก ทีนี้เขาก็อยากได้
ออกไปสินะ
อยากได้กระเป๋าเขาก็ไปลากมา
เอาโควิดเข้ามาติดบ้าน
พอเขาไปลากมาเขาก็เปิดซิปดู
แล้วออกไปหาหมอนะไม่ได้กลับบ้านนะ จะบอกให้
เห็นพอสอบคน
นะ เหมือนนักคอมอ่ะ หิ้วกระเป๋าออกไปเดินที่บันได
มีเยอะแยะ
เสียงร้องตกใจสุดขีดจากภาพอันน่าตกตะลึง
บ้านก็สวยหรูไม่ได้สั่งเสียลูกเมีย ไปแค่เจ็ดแปดวันก็ต้องตาย
ซึ่งไม่คาดคิดว่าจะถูกซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางสีขาวสวยงาม
แล้วเราจะไปหาเรื่องมันทำไม ไปเยี่ยวเยี่ยวทำไม
ป้าว่ายังสดๆนะคะ
เอาโรคภัยไข้เจ็บมาติดซะเปล่าๆนะ
ยังสดๆอยู่เลย
เพราะฉะนั้นอยู่บ้านน่ะ นอนดีดขิมดีกว่า ใครจะเป็นยังไงก็ช่างเรามีงานทำเล็กๆน้อยๆ
กว้าง กว้าง พอกระเป๋านี่ลูกใหญ่นะ
มีกินมีอยู่พอแล้วไม่ต้องรวยนะ
ลูกใหญ่ก็เปิดมันก็ อ่ากว้างก็เห็นพอสอบคนเยอะเลยอ่ะ
เอาแค่วันนี้เอาตัวให้รอดแล้วพรุ่งนี้จะทำยังไงถึงจะรอด
พอป้าเห็นป้าก็นึกกลัวป้าก็หนีกัน
<laughs> นี่แหละ วันนี้นะ เอาตัวให้รอด
ใช่ค่ะใช่แต่เปิดลูกเดียวนะคะ
พรุ่งนี้ เราจะทำยังไงถึงจะเอาตัวรอด ให้ไปวันๆ อย่าถามว่าเมื่อไหร่รวย แหมพี่อ้อยตอบไม่ได้ค่ะ ถ้าถามแบบนี้ไปถามเทวดาดีกว่าไป
นี่เป็นคดีสะเทือนขวัญ ที่ตำรวจสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลหัวหมาก
นะ พี่อ้อยประกาศสิทธิ์ไม่ได้หรอก
จะต้องเร่งคลี่คลายจากหลักฐานสำคัญ
ใครๆก็มาหาหมอดู พี่อ้อยเมื่อไหร่หนูจะรวย
ที่เป็นชิ้นส่วนมนุษย์
ทำไมถึงตั้งใจที่ว่าอยากจะรวย ทำไมไม่นึกถึงสุขภาพ เวลานี้ไม่ต้องถามคำว่ารวยอะค่ะ
ขณะนั้นเนี่ยผมเป็นสารวัตรสืบอยู่หัวหมาก
บอกได้เลยค่ะชี้ไปเลย ไม่ต้องถามค่ะคำว่ารวยไม่มีโอกาสได้รวยหรอกค่ะนะ
ได้รับแจ้งว่า พบ ศพในกระเป๋าเดินทาง
นอกจากว่าคนมีทุนเดิมอยู่แล้วเขารวย เมื่อรวยแล้วจงรักษาโอกาสความรวยนั้นไว้นะคะ
เลยรีบไปดูที่เกิดเหตุซึ่งมันอยู่
อย่าให้มันสูญสลายไป นะ
หลังโรงพัก
แต่ถามว่าเมื่อไหร่จะรวยพี่ตอบไม่ได้
หัวหมาก
คำนี้ไม่ตอบ
นะครับ ไปถึงที่เกิดเหตุก็
นะ คุณขยันคุณก็รวยเองอะแค่นั้นแหละ
พบกระเป๋า สองใบ
ชะตาชีวิต รวยนะ ไม่ใช่ว่ารวยตลอดไปนะ คนเราอะนะ เขาสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสก็มีนะคะ วิกฤตแบบนี้นะ เราจะขายอะไรได้บ้าง
หลักฐานที่พบเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าสองใบ
อาหารการกินเราขายได้
ถูกทิ้งไว้ในพงหญ้าริมถนน
ทำให้อร่อยนะคะอาหารการกินขายได้
ใบแรกพบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกห่ออยู่ในถุงพลาสติก
พี่นะอยู่ที่บ้านนะคะ แก่แล้ว
เป็นส่วนของ ซึ่งถูกตัดขาออกทั้งสองข้าง
พี่อ้อยขาหมักสเต็กให้ประมาณสิบห้าชิ้นนะ
มีแผลบริเวณแก้มก้นด้านซ้าย
อ่ะสิบห้าชิ้นพี่แถมให้ชิ้นหนึ่งก็แล้วกันนะชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะ
และท่อนแขนซ้ายถูกตัดตั้งแต่หัวไหล่
ส่วนเครื่องเคียงนะ พวกสลัดพวกอะไรไปหาเองนะ
ส่วนกระเป๋าอีกใบ
พี่จะหมักให้ชิ้นใหญ่ๆโตๆมากๆเลยค่ะเนี่ย
พบชิ้นส่วนลำตัวท่อนบน ที่ถูกตัดศีรษะและแขนทั้งสองข้างออก
อกไก่นะคะ
ห่ออยู่ในถุงพลาสติกเช่นกัน
ชิ้นใหญ่ๆนะ เนื้อหนึบๆแน่นๆนะนุ่มๆนะไม่ใช่ว่าหนึบๆเหนียวๆนะไม่เอา
สะบักด้านขวามีรอยสักรูปผีเสื้อ เบื้องต้นทราบเพียงว่า ผู้ตายเป็นเพศหญิงผิวขาว
หนึบแล้วก็แน่นด้วยแล้วก็หนึบๆแล้วก็นุ่มๆด้วย
อายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี และเสียชีวิตมาแล้วประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พี่ทำสเต็กนะบอกได้เลยหมักสเต็กอร่อย มีคนมาสั่งเยอะแยะค่ะ
นอกจากชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบในกระเป๋าเดิน
นะ พี่ก็จะทำอย่างนี้ค่ะขายส่งไป
ไม่มีหลักฐานอื่นที่จะระบุได้ว่า
นะทำแล้วก็ทอดให้เขาหมายความว่า
เจ้าของชิ้นส่วนผู้เคราะห์ร้ายนี้เป็นใคร
ทำให้สิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนเขาจะไปเวฟส่วนเขาจะไปย่างต่อนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ตอนนั้นก็คือคือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็
เพราะพี่ไม่อาจจะตามไปย่างได้หรอกนะพี่ก็ทำให้สุก
ในส่วนของพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเราก็ต้องออกหลักฐานบางส่วนว่า
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปย่างเอากันแล้วกัน
มี อะไรที่จะใช้ในการยืนยันตัวบุคคลได้บ้างอย่างเช่น
ส่วนน้ำเกรวี่เนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละนะจุดไคลแม็กซ์ตรงน้ำเกรวี่พี่ทำอร่อย
มี มีมือ มีมืออยู่ข้างหนึ่ง
นะ ใครก็อาจจะไม่ชอบรสชาติของพี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
นะครับก็พิมพ์มือแล้วก็มาตรวจสอบ
เพราะสูตรใครก็สูตรมัน
ในสารระบบว่าให้ที่ที่จะทำให้รู้ว่าผู้ตายเป็นใคร
เราว่ากันไม่ได้
หรือเก็บตัวอย่างดี
สูตรใครสูตรมันค่ะเขาก็ว่าของเขาอร่อยเราเองก็ว่าของเราอร่อย
เอ็นเอมาว่ามีฐานข้อมูลในส่วนของพิสูจน์หลักฐานไหมตอนนั้นก็คือดำเนินการแต่ก็
ของพี่ไม่เลี่ยนค่ะไม่ใช่สไตล์อิตาเลียน
ไม่ไม่รู้ว่าผู้ตายเป็นใคร
สเต็กของพี่จะมีความรู้สึกว่ามันกลมกล่อมแล้วมันก็จะมีความเผ็ดหน่อยๆอยู่นิดๆแก้เลี่ยนค่ะแก้เลี่ยน
แต่อาชญากร ก็มักพลั้งเผลอทิ้งบางอย่างไว้ให้ตำรวจตามแกะรอยได้เสมอ
ก็เลยให้ชุดสายสืบ
ที่มีวิธีทำไม่ให้เลี่ยน
ประจำกำลังหาข้อมูล
นะคะ
ซึ่งยุคนั้นปี สี่เก้า เนี่ย
ทานแล้วสบาย
กล้องวงจรปิดน้อยมากนะครับ
นี่ค่ะ
ก็เลย ไปได้ข้อมูลจากชาวบ้านแถวนั้น
เห็นไหม หมดแล้วค่ะ ก็นั่งทำค่ะใจเย็นๆ
ว่ามีแท็กซี่
ทำอะไรแล้วแต่ต้องใจเย็นๆค่ะนะ
พา ชายเหมือนกับพวกแขกซาอุถือกระเป๋าสองใบลงจากแท็กซี่
ทำ แบบระบบ ระบบสุญญากาศให้ให้ให้ถุงมันพองๆนะฮะ
อย่างน้อยก็มีคนเห็นว่าคนที่นำกระเป๋าสองใบนี้มาทิ้งเป็นชายต่างชาติตัวสูงใหญ่
อือฮึ
ลักษณะคล้ายชาวตะวันออกกลาง
พี่จะดูอาชญากรรมย้อนหลังนะคะ
นุ่งกางเกงยีน
ข่าวดังข้ามคืนน่ะ
สวมเสื้อขาว
นะคะพี่ชอบดูเพราะข่าวดังข้ามคืนเนี่ยนะ
ส่วนกระเป๋าเดินทางสองใบ
เขาเอาข่าวอาชญากรรม
ก็เป็นเบาะแสหนึ่งที่ตำรวจใช้ตามแกะรอยว่า
ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะ
คนร้ายซื้อมาจากที่ใด
ที่ผ่านมาเนี่ยเอามาให้เราดู
ขณะเดียวเราทิ้งชุดไว้รอหมอมาตรวจ
เมื่อดูแล้วเนี่ยนะเราต้องวิเคราะห์นะคะ ว่าเออนะ
เราก็รีบกลับมาที่สน.
มันเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้
เพื่อ มาประชุมวางแผนเราจะเดินไปไหนต่อ
นี่ค่ะอันนี้ก็เยอะค่ะเพราะว่ามันหมดแล้วนะคะ เยอะเลย นี่ค่ะ อัดด้วยระบบสุญญากาศ
มันมีประเด็นคือกระเป๋าสองใบ
ดึงอารมณ์เข้ามาในถุง
ก็เลยแบ่งชุดลูกน้องให้ไปเดินหา
ให้มันพอง
ว่ามีขายที่ไหน
นะ
พอสักพัก
หมดละ
เราได้ข้อมูลแล้วว่ากระเป๋าสองใบเนี่ยมีขายที่บิ๊กซี
ทั้งหมดเนี่ย ตีก็ประมาณสี่ร้อยบาทนะคะนะคะทั้งหมดเลย นี่ค่ะ
ที่สำคัญคนร้ายเลือกใช้พาหนะในการเดินทางมาอำพรางการกระทำความผิดด้วยรถแท็กซี่
ถุงละสิบบาทค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เยอะแถมเลย
นั่นทำให้พลตำรวจตรีวิทยาโกศิยสถิต
อันนี้ที่ที่สุดท้าย
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
นี่ค่ะถุงขนาดนี้
ตัดสินใจประสานงานวิทยุจสร้อยให้ช่วยออกอากาศตามหาแท็กซี่คันนั้น
นี่หกเจ็ดลูกนะคะ บาง บางอันแปดลูกด้วยนะคะ พี่ใส่สี่ช้อนครึ่งสี่ช้อนใหญ่ๆเนี่ยช้อนสี่ช้อนครึ่งถึงห้าช้อน นะ
ชิ้นส่วนศพที่เจอยังระบุไม่ได้ว่าเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเป็นใคร
เสร็จแล้วค่ะ นะ เสร็จแล้วก็ต้องเก็บ
และทำไมเธอจึงถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหดเช่นนี้
เก็บซะ เก็บทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถูให้เรียบร้อยถูนี่ไม่ถูครั้งเดียวนะ
แต่ระหว่างตำรวจกำลังแกะรอยจากชิ้นส่วนศพเบาะแสสำคัญก็ปรากฏขึ้น
เพราะว่าเราจะต้องไปซักผ้าคีริ้วแล้วก็ถูอีกรอบหนึ่งนะเพื่อไม่ให้มันเหนียว นะ เขาบอกอ้าวทำไมเหนียว
พอชาวบ้านพามาบอกว่า
ก็พี่ผสมน้ำตาลลงไปนิดหนึ่งนะ
มีแท็กซี่พาคนมาเอากระเป๋ามาทิ้งตอนนั้นทำยังไงต่อ
นิดเดียวเท่านั้นค่ะ มันจะเหลือความเปรี้ยวความขมไม่มี
ผมก็เรียนผู้การ
มีแต่แล้วโอ้โห
พลตำรวจตรีวิ ยาโก
มี
โกศลกิจ
มีมะนาวอีกไหมคุณอ้อยนะ
ท่านเป็นผู้การที่ตอนนั้น
คนเอาไปดื่มนะคะมีมะนาวขายไหมมาถามถึงบ้านเลย
ท่านก็ พาไปผมก็ถึงตอนนั้นไม่รู้หรอก
นะ เนี่ยภูมิใจตรงนี้แหละ
พอรู้อีกทีแท็กซี่โทรมาว่ามาโรงพัก
มันกินสนิทปากดื่มสนิทปากแล้วมันอร่อย
ปรากฏว่าท่านเป็นคนแจ้งสสร้อย
หนึ่งไม่เหม็นไม่ขมนะ มันกลมกล่อมค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่หวาน
โชคดีไม่ได้เป็นของคนร้ายตลอดไปเสียแล้วเพราะช่วงเวลานั้น
นะ มันกลมกล่อม ถ้าคุณเอาไปชงกับน้ำร้อนนะคะคุณจะต้องเติม
นายบรรยูนศรีประสงค์ คนขับแท็กซี่คันดังกล่าว
เอ่อเขาเรียกน้ำผึ้งนะคะ
เปิดวิทยุฟังอยู่พอดี
เติมเข้าไปหรือจะ
ช่วงเย็นๆฟังข่าว
ทำเป็นโซดามะนาวนะ
จากสถานีวิทยุ
มะนาวโซดาน่ะนะ
ได้ยินว่าเจอชิ้นส่วน
ก็เอาไอ้เฮบูบอยอ่ะนะคะ
ศพในกระเป๋าเดินทาง
นะเฮบูบอยแล้วก็เอ่อ
สองใบที่หลังโอสถสภาแล้วก็
อะไรอะโซดานะคะ
ได้ยินว่ามีพยานเห็นว่าเป็นผู้ชายเป็นเป็น
เนี่ยค่ะ เอานี่ ผสมค่ะตามใจชอบนะคะ
หน้าตาเป็นคนต่างชาติ ใส่กางเกงยีนใส่หมวกแก๊ปอะไรเงี้ยผมก็เอะใจขึ้นมา
เฮบูบอยสีแดงสีเขียวก็ได้นะคะแล้วก็โซดา
เพื่อนเราที่รับไปก็ใส่หมวกแก๊ปใส่กางเกงยีน
ใส่
ก็เลยโทรไปหาที่ที่ตำรวจที่สนบางจาก
โอ้โหมัน เอาไปแช่ตู้เย็นนะ หรือไม่ก็ใส่น้ำแข็งลงไปหน่อย
ตรวจเจ้าหน้าที่แล้วกัน
ตอนที่เริ่มสกัดแท็กซี่อะครับ
นึงมันชื่นใจค่ะ
ตอนนั้นมาไหมครับตอนแท็กซี่มา
กินแล้วมัน
ช่วงนั้นเนี่ย
มันชื่นใจ มันแซ
หกโมงก่ว่าๆเกือบทุ่มหนึ่ง
บ มันจิ๊ดจ๊าด มันเปรี้ยว มันแซ่บหลายเด้อ
แท็กซี่โทรมา พอเราได้เบอร์ก็โทรกลับไป
<laughs> เนี่ย พี่อ้อยก็สนุกสนานค่ะทำแล้วรู้สึกสดชื่น
ให้เขาเข้ามาเลย ก็สัมภาษณ์กันนิดหนึ่ง
มีชีวิตชีวา
นะครับว่า
มีความรู้สึกสบายอกสบายใจ
ทำไมคุณถึงจำ
นะ
ผู้โดยสารได้
ตื่นมาเราต้องมีอะไรอะเขาเรียกมันต้องมีจุดหมายนะคะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่ามือเขาเจ็บ แท็กซี่ก็
เรามุ่งมั่นในจุดหมายของเราแล้วทำให้สำเร็จเนี่ยทุกอย่างดีหมด
รถมียาหมองพอดีก็เลยนำยาหมองให้ทาก็ดูที่มือดูอะไรคุยกันช่วงรถติด
พี่อ้อยก็ทำใจเย็นๆเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ดู
ก็โชคดีไปของเรา
ดูดวงไปสองคนนะคะ
นะครับที่ได้
วันละสองคนก็พอแล้วค่ะ
แท็กซี่ที่มีน้ำใจให้ความร่วมมือคดีนี้ก็
พี่อ้อยไม่เอามาก นะ สมมุติสองคนนัดมาพี่พอแล้วนะ
ส่วนหนึ่งก็แท็กซี่ช่วย
พี่ไม่รับต่ออีกแล้ว บอกสองคนก็พอ เพราะว่าพี่จะเหลือเวลาทำงานอย่างอื่น
ข้อมูลจากพยานคนสำคัญนี้ ไม่เพียงยืนยันตัวผู้ต้องสงสัยได้ชัดเจน
อันนี้ก็หมักสเต็กไว้สิบกว่าชิ้นนะคะแล้วพรุ่งนี้ก็จะทำส่งเขา
แต่คำให้การของเขา ยังนำตำรวจชุดสืบสวนไปสู่สถานที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นที่ตั้งของศพอีกด้วย
นะ ก็เอามาย่างแล้วก็ ให้เขามาเอาเองนะคะ ทำทั้งมะนาวแล้วก็ทำสเต็กด้วย
ก็ไปเจอไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ยืนโบกรถอยู่
เดี๋ยวสเต็กอยู่ในกล่องเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายรูปให้ดู
เขาก็บอกว่า
นะคะ
ไป
ทำสเต็ก
รามคำแหง twenty-four
ส่วนเครื่องเคียงน่ะพี่ขอปัดไปเลย
ก็ให้ผมตรวจ
จะไม่หาผักหญ้าเราไม่เอานะ
ก็มีกระเป๋าผมก็ มองดูก็มีกระเป๋าอยู่สองใบ
ผักสลัดกิโลละร้อยนะคะ มันฝรั่งกิโลละห้าสิบบาทนะ
ผมก็
เมื่อก่อนซื้อกิโลละสามสิบห้าสี่สิบก็ถือว่าแพง
ขับรถมาถึงปากซอยยี่สิบสี่เขาก็ให้ผมเลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาเสร็จเขาก็ผมตรงไปเรื่อยๆจนไปถึง
ตอนนี้มันฝรั่งกิโลละห้าสิบนะคะ เมื่อขึ้นห้างแล้วปุ๊บเนี่ยขึ้นโต๊ะน่ะ
ที่ตรงนั้นที่เขาขายโอสถสภา
โต๊ะที่พวกแม่ค้าขายอ่ะ
เขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเข้ายี่สิบสี่ซอยหนึ่งไปเลย แล้วเขาทะลุออกตัดใหม่
กิโลห้าสิบ นะ
แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายอีกทีเลยทางเข้าโอสถสภาที่ที่ที่ทิ้ง
แล้วก็มะเขือเทศกิโลห้าสิบ นะของทุกอย่างแพงหมด
กระเป๋าอะ
แล้วถ้าหากพี่หาเครื่องเคียงนะ สเต็กชิ้นละร้อยไม่ได้ ต้องชิ้นละสามร้อย นะ สเต็กพี่พี่รับรองได้เลยว่าทานแล้ว
เบาะแสสำคัญทำให้ตำรวจรีบไปยังจุดที่ชายต้องสงสัยเรียกแท็กซี่
ติดใจอร่อยค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่น่าจะเกี่ยวพันกับการฆาตกรรม
เพราะว่ามันจะมีความนุ่มของมัน เนื้อก็จะเปื่อยนุ่มอร่อยค่ะ ใส่ปากแล้วละลายปากละลายในปาก
และตำรวจก็ไม่ทันเวลาต่อที่ชายต้อง
มันอร่อย บอกได้ว่าอร่อยก็คืออร่อย
หนีไป
คนที่สั่งสั่งทำสเต็กแล้วเนี่ยนะคะจะต้องมาสั่งอีก
ก็เลยบอกเอาอย่างนี้ คุณรับตรงไหนคุณพาลูกน้องผมไปจุดนั้น
จะเอาแบบสูตรไหนฮะบอกว่าเอาสูตรเผ็ดนิดนึงได้เลย สูตรไม่เผ็ดก็ได้ค่ะนะทำให้เด็กๆได้หมด แต่ผู้ใหญ่นะเขาชอบความเผ็ดนิดๆนะคะ ความเผ็ดนิดๆแต่พี่จะทำให้อร่อยให้หอมเลยค่ะ ของพี่หมักสัก
ในห้องที่เราเจอมีดเนี่ย
หนึ่งคืนนะหมักคืนแรกนะ
ก็คือจากการตรวจสอบ
พอรุ่งเช้ามานะ
ก็ปรากฏว่ามีลาย
เราก็จะเอาใบตองห่อนะคะแล้วก็ย่าง
มีดแผลเนี่ยที่ตรงกับ
นะคะ แล้วก็น้ำที่มันออกจากเนื้อสเต็กเนี่ยฮะ เราอย่าทิ้ง แล้วก็ใส่ไว้ในภาชนะของเรา พอเสร็จแล้วนะ เราก็เอา เอ่อสเต็กที่ย่างเนี่ยนะคะ
หลังพบตัวนายบุญยืนศรีประสงค์
กับน้ำที่
คนขับรถแท็กซี่เจ้าสมุนตำรวจได้กุญแจสำคัญ
เป็นเป็นน้ำที่ออกมาจากน้ำหมักอะนะ หมักอีกหนึ่งคืน
ที่จะเชื่อมสู่จุดต่างๆ
รุ่งเช้ามาถึงเอาไปย่างนะคะ
ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม
สามวันค่ะ
โดยเฉพาะจุดที่ชายต้องสงสัย
ของพี่อ้อยสเต็กถ้าสองวันก็อาจจะเป็น
เรียกรถแท็กซี่
คุณรับตรงไหนคุณพาลูกน้องผมไปจุดนั้น
พวกไก่นะคะสองวันทำได้ แต่ถ้าเป็นหมูเนื้อเนี่ยต้องสามวัน
ที่เขาขึ้นรถ แท็กซี่ก็พาไปที่
แต่เนื้อพี่จะไม่ทำแล้วนะคะพี่ไม่ทำพี่ทำหมูกับไก่
รัชดา ซอย นะครับปากซอย
หมูก็แพงขึ้นนะคะ
ก็ไปซุ่มอยู่บริเวณนั้น
ชิ้นละร้อยเนี่ยก็แทบจะไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่าหมูแพงมากเลยนะคะ
พอหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ผู้กองที่เราปล่อยไป
เนี่ยค่ะคือว่างแล้วแล้วพี่ก็นั่งสบายของพี่นะเนี่ยค่ะ
ที่ โอ้พี่ผมเจอตัวแล้ว
เห็นไหมดูสิ
คนนี้ล็อกไว้
โอ้โหเต็มเลย
ไม่พูดอะไร
อีกกล่องนึงเอาไปไว้ในตู้เย็นแล้วค่ะนะคะ วันนี้ทำเยอะค่ะ ทำทำเยอะมากเลย ก็ถือว่าทำอะไรก็ให้มันผ่านไป
แล้ว ก็
มันสำเร็จไปเป็นเรื่องๆนะคะ
ในตัวเบื้องต้นเนี่ย ไม่มี
วันนี้พี่ก็ไปย่างสเต็กได้สิบกว่าชิ้น
มีกุญแจห้อง ที่พักนะครับก็เป็นรัชดา
แล้วก็มาทำมะนาว นะคะ
ตรงข้ามศาลอาญาเขาก็บอกเขาไม่เกี่ยวเขามาเที่ยวมาหาเพื่อน
วันๆก็ต้องหาเงินนะคะ คนเราจะหาเงินเป็นมันก็สบายใจ
เขาไม่พูดอะไรทั้งนั้นเพราะว่าก็พยายามสื่อ
นะ เล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปเยอะแยะ
เป็นพูดต่างประเทศโดยจะอธิบายไม่ให้เราเข้าใจ
นะคะเอาแค่ว่าเรามีกินมีใช้ไปวันๆก็พอนะคะ ไม่เบียดเบียนใคร สมัยเมื่อก่อนพี่ก็เบียดเบียนพรรคพวกเหมือนกันนะ เออ มันไม่พอจริงๆ แต่พี่ก็ใช้หนี้ใช้สินเข้าไป ก็มีบางรายที่ยังไม่ได้ใช้ค่ะ
แต่ก็มีคนจับได้ว่า
มีอยู่สองสามพันเนี่ยยังไม่ได้ใช้
ชายต้องสงสัยคนนี้เดินออกมาจากที่ใด
ก็ค่อยๆทยอยใช้ไปค่ะนะคะ ไม่ ไม่มีไม่จ่ายไม่โกงค่ะแต่ยังไม่มีจริงๆค่ะ
ผมก็เจอแล้วผมก็เลยเดินไปถามวินมอเตอร์ไซค์ว่า
มีแค่พอกินแล้วก็โอเค
เห็นผู้ชายคนนี้ออกมาจากที่ไหน
แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ
เขาก็เลยชี้ มันมีโรงแรมเราก็อ่าใช่โรงแรมแล้ว
เออ เขาก็บอกเอาไปเถอะนะ เราเองก็ยังสำนึกอยู่ในบุญคุณว่าคำว่าเอาไปเถอะ
ก็เลยพาเข้าไปที่เคาน์เตอร์ ว่าชายคนนี้มาเปิด
เราก็เข้าใจว่าเขาให้เรา
ห้องไหม ก็ที่เคาน์เตอร์ก็อึดอัดอึดอัดก็บอกไม่ได้แล้ว
แต่เราก็ต้องนึกถึงว่ายามที่เรามีนะ เราก็ให้เขา มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะคนเราอะนะ น้ำใจต่างตอบแทนนะนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเป็นเรื่องธรรมดา
เมื่อตรวจบันทึกการเข้าพักของโรงแรมพบว่า
เอาพูดมากแล้วค่ะโอ้โห
นายมูฮัมหมัดอาริฟสัญชาติปากีสถาน
ยี่สิบนาทีแล้ว
ซึ่งเป็นชายต้องสงสัยคนนี้
<laughs> นี่ค่ะ นะคะ
เปิดห้องพัก
โอเค
ในคืนวันที่ เจ็ดพฤษภาคม
นะ เอาแค่นี้นะคะ เออ ถ้าหากชอบก็กดติดตามนะคะ
ไปจนเจอห้อง ก็ไปเจอกับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ผู้หญิง
ที่ YouTube นะ
อยู่บนรถ
บางคนเข้า YouTube ไม่เป็น
ก็เริ่มจะชัก
ไปกดที่รูปพี่เท่านั้น
น่าจะใช่ น่าจะมาถูกทางแล้ว
ซึ่งไม่ไปกดที่ตัวหนังสือคำว่า YouTube
นะครับ พอหลังก็เลยโทร
กดหนังสือ YouTube ปั๊บมันก็จะเข้าไปใน YouTube
รายงานผู้บังคับบัญชา
เสร็จแล้วมันก็จะมีคำว่าชอบนะคะแล้วก็กดติดตาม
ซึ่งขณะนั้นก็ โทรหาผู้การพัทยาเสร็จก็
บางคนเขาก็ทำไม่เป็นเราก็ไม่ว่ากันนะคะ
เขาก็เรียนท่านกิตติ ซึ่ง
อย่าไปบังคับเขา
ขณะนั้นท่านสุขสุวรรณ
นะเขาทำไม่เป็นก็เรื่องของเขา
ครับ
คนอื่นเขาทำเป็นเขาก็ช่วยเราเองแหละนะ
ท่านก็ยก
เอาแค่นี้นะคะ
พอมา
ขอบคุณมากค่ะ
ท่านก็พอสเรียก
สวัสดีค่ะ